ตอนนี้เราก็อยู่กันสองคนแล้วนะชมพู่
แล้วทำไมฉันต้องปิดตาด้วยอ่ะ
ก็ผมอยากให้คุณเซอร์ไพรส์นี่
เซอร์ไพรส์
จู เธอทำอะไรอ่ะ เธอทำอะไร
นี่ชมพู่ เธอคิดเหรอว่าเทนอ่ะเขาจะชอบเธอจริงๆอ่ะ
แต่ว่าฉันก็ชอบเธอในชุดนี้นะชมพู่
นี่ ฉันจะไม่อัพรูปเธอลงโซเชียลถ้าเกิดว่าเธอทำตามที่เราสองคนอ่ะสั่งนะ
เธอต้องการอะไร
ฉันต้องการใบเฉลยข้อสอบกลางภาคนี้ และฉันก็ได้ยินมาว่ามันอยู่ที่ห้องพักอาจารย์อ่ะ
เธอหมายความว่าเธอจะให้
ใช่ ฉันอ่ะต้องการให้เธอแอบไปขโมยมันออกมาให้ฉัน ฉันเชื่อว่าเธอน่าจะทำได้นะเพราะว่า เธอมีรูปหลุดอยู่ในนี้ไง
หรือว่าเธอเนี่ยอยากให้คนอื่นเห็นภาพหลุดนี้
วู้
หึ
เข้าใจแล้ว
ไปกันดีกว่า นี่ชมพู่เธอทำอะไรอ่ะ
เออ ฉันจะหยิบไปซักให้อ่ะ
เธออย่าจับเสื้อผ้าคนเขามั่วซั่วได้ไหมอย่าลืมนะว่าฉันมีความลับของเธอซ่อนอยู่ เธอไปซักผ้าเหรอ เออฝากด้วยละกันแต่ว่าเสื้อตัวนี้อ่ะ ห้ามซักเครื่องนะ ต้องซักมืออย่างเดียวเข้าใจปะ
อืม เดี๋ยวฉันซักมือให้นะ ฉันเห็นว่ามีรอยเปื้อนที่แขนอ่ะ
เออนี่ แล้วลืมนะรีบเอาคำตอบมาให้ฉันด้วย
อืม ฉันเข้าใจแล้ว ฉันทำไม่ได้นะ
หวังว่าฉันจะได้รับข่าวดีนะ ไปแล้วเราไป
เฮ้ย ถ้าชมพู่มาหลอกเราอะ
มันไม่กล้าหลอกหรอก นี่ หายไปไหนมาแล้วไหนอะคำตอบ นี่
กระดาษคำตอบ
ว้าว เธอนี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เธอจะลบรูปฉันได้ยัง
โอเค เดี๋ยวฉันลบให้ ลบแหละ แต่น่าเสียดายจังเลยอ่ะ รูปของเธออ่ะ ออกจะเซ็กซี่
วันนี้พวกเธอทำข้อสอบได้ดีมากเลยนะ มีเคล็ดลับอะไรเหรอ
คือ เราสองคนอะตั้งใจอ่านหนังสือสอบเป็นอย่างมากเลยค่ะอาจารย์
อ๋อ
ใช่ครับอาจารย์เราสองคนเนี่ยติวอย่างหนักเลยครับ
อืม อาจารย์ประทับใจเคล็ดลับของพวกเธอมากเลยนะ
อาจารย์คะนี่มันคืออะไรอะ ในนั้นน่ะไม่ใช่หนูนะ คนนั้นน่ะเขาชื่อชมพู่เขาเป็นเพื่อนร่วมห้องของเราสองคนอะ ฉันบอกเลย
เออ ใช่ครับอาจารย์นั่นชมพู่ครับ
นี่เธอกำลังจะบอกว่าชมพู่เอาเสื้อเธอไปใส่ แล้วก็เข้ามาในห้องของอาจารย์เพื่อขโมยเฉลยคำตอบอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ข้อสอบนี้มันยากมากเลยนะ แต่พวกเธอสองคนกลับได้คะแนนเต็ม ตลอดหลายปีที่อาจารย์สอนมาเนี่ย ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับพวกเธอด้วยนะ พวกเธอถูกไล่ออกแล้ว
อาจารย์คะจะทำแบบนี้กับหนูไม่ได้นะพ่อแม่หนู
ฉันทำได้ แล้วก็จะทำด้วย รับรองเลยว่าไม่มีมหาลัยไหนรับพวกเธอสองคนเข้าอย่างแน่นอน
นี่ชมพู่
เป็นยังไงมั่ง
เธอนี่มันแสบมากนะชมพู่
นี่ ชมพู่ เธอพลาดแล้วแหละ เธอคิดเหรอ ว่าฉันน่ะ จะลบรูปพวกนั้น <laughs> ฉันจะทำให้เธออับอายขายขี้หน้าไปทั้งมหาลัยเลย
ชมพู่ พี่เห็นรูปชมในกลุ่มอะชมสวยมากเลยนะ เออ งั้นเราไปดูหนังด้วยกันไหม พอดีพี่เพิ่งออก บี เอ็ม มาใหม่อะอยากให้ชมได้นั่งเป็นคนแรก
ได้ค่ะ
เราไปกันเลยไหม
โอเคค่ะ